วิธีแก้ไขดินเค็มทำแบบนี้มาดู คลิปที่แล้วทุกคนรู้จักดินเค็มกันไปแล้วว่ามันคือดินที่มีค่าความเป็นด่างสูง มีค่า pH สูงกว่า 7.0 ขึ้นไป ปลูกพืชไม่ค่อยดี พืชจะไม่โต เพราะพืชไม่สามารถดูดซับธาตุอาหารได้เต็มที่ เดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟังว่าถ้าจะแก้ไขดินเค็มให้กลับมาเหมาะต่อการปลูกพืชอีกครั้ง จะต้องทำยังไง ตามมาเลย 1. ปุ๋ยที่เป็นกรด เราสามารถเลือกใช้ปุ๋ยที่มีฤทธิ์เป็นกรดอย่างเช่น 2100 แอมโมเนียมซัลเฟต เพราะปุ๋ยชนิดนี้มีกำมะถันเป็นส่วนประกอบ พอเราหว่านลงไปที่ดิน มันจะมีฤทธิ์ตกค้างเป็นกรด ทำให้ช่วยกดความเป็นด่างของดินลงมา 2. โรยกำมะถัน การโรยกำมะถันลงดิน จุลินทรีย์ในดินจะทำการย่อยสลายกำมะถันให้กลายไปเป็นกรดซัลฟิวริก ซึ่งมีฤทธิ์เป็นกรดสูง มันจะไปช่วยกดความด่างของดินเค็มลง ดินก็จะหายเค็มและเหมาะต่อการปลูกพืชมากขึ้น 3. ผันน้ำเข้าพื้นที่ ผันน้ำเข้ามาในไร่สวนแล้วระบายออกเพื่อชะล้างเกลือในดินออกไป จะช่วยลดปริมาณเกลือในดินลง ความเป็นด่างก็จะลดลง 4. ยิปซัม ใช้ยิปซัมโรยลงไปบนดิน ยิปซัมจะเข้าไปแทนที่เกลือโซเดียมในดินด่าง แล้วเกลือก็จะถูกชะล้างออกจากดินได้ ดินก็จะเค็มน้อยลง 5. ฮิวมิก วิธีนี้ค่อนข้างดีต่อดินในระยะยาวและมีประโยชน์หลายอย่าง คือการฉีดพ่นฮิวมิกลงไปที่ดิน เพราะฮิวมิกเป็นอินทรีย์วัตถุล้านปีที่มีคุณสมบัติในการปรับปรุงโครงสร้างดินได้ดีกว่าอินทรีย์วัตถุทั่วๆไป การใช้ฮิวมิกอย่างต่อเนื่องลงไปในดินเค็มที่มีค่าความเป็นด่างสูง ดินจะค่อยๆ ถูกปรับสมดุลให้กลับมาเป็นค่ากลางมากขึ้น และฮิวมิกจะช่วยตรึงเกลือที่เป็นพิษอย่างโซเดียมและคลอไรด์ไม่ให้รากพืชดูดซึมเข้าไปได้ง่าย รวมถึงเป็นอาหารของจุลินทรีย์ในดินทำให้จุลินทรีย์มีปริมาณเพิ่มขึ้น และช่วยในการฟื้นฟูดินให้เหมาะต่อการปลูกพืชอีกครั้ง ทั้งหมดนี้ก็คือวิธีที่สามารถแก้ไขดินเค็มที่มีความเป็นด่างสูงได้ เคลียร์นะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดติดตามไว้นะ อัพคลิปใหม่ทุกวัน